นะครับ ใครมาไม่ทันช่วงลุงรำนะฮะ ดูไลฟ์สดย้อนหลังนาทีที่ เจ็ดจุดหนึ่งห้า นะครับ ใครดู เพิ่งเข้ามานะฮะไม่ทันดูตอนที่ลุงพลรำนะฮะ ดูย้อนหลังได้นะฮะตอนที่พี่เสือลงไลฟ์สดแล้วค่อยไปดูย้อนหลังนะนาทีที่ เจ็ดจุดหนึ่งห้า นะฮะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นโยบายบูซานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกับผม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาโนละเมนทินนี้กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดานโนละเมนเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่ง
ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงให้แก๊งจำปานะครับขอหัวใจคนละหนึ่งดวงให้แก๊งจำปานะครับ
เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย
ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงให้น้องๆแก๊งจำปานะครับนะหนึ่งดวงพอนะครับผมนะฮะหนึ่งดวงพอเนาะนะฮะ วันนี้น้องๆรำพร้อมเพรียงน่ารักมากนะฮะ
เจ้าเอ เอ๋ยลัตนา นอผู้ลำหลองแต่งก่อนนอเจ้าบ่ายภูมิขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปูเอ๋ยหมอลำสายธรรมปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นติง ด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อด้วยศีลด้วยธรรมนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
โอ้นะฮะน่ารักมากนะฮะวันนี้เป็นการรำเปิดช็อปลูทีนแซดบายมั่งมีนะครับ นะวันนี้ก็จะเป็นการใส่เสื้อฮะลูทีนแซดนั่นเองนะครับผมน่ารักมากนะฮะวันนี้รำพร้อมเพรียงเป๊ะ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 นะฮะ มีรำอีกไหมน้อนะฮะมีรำอีกไหมนะฮะ น่าจะไม่มีแล้วเนาะนะน่าจะรำจบหมดแล้วนะครับ